อย่างสมมุติอย่างเรื่องเหล้าหมักเหล้ากลั่นที่ท่านโทนี่กล่าวหาผมอะนะ
อืม
เออนะ คือที่เราทำออกมาตอนนั้นเนี่ย ได้พิสูจน์แล้วว่าการผลิตของชาวบ้าน ไม่ได้ขวางกั้น การเจริญเติบโตของรายได้ ของห้าเสือใหญ่ ของประเทศแต่อย่างใดในการผลิตแอลกอฮอล์ products ของเขา ไม่ได้ขวางกั้นเลย แต่ได้ช่วยให้เพิ่มภาษี สองชนิด ให้กับรัฐบาล โดยชาวบ้านเป็นผู้ยินดีที่จะจ่ายก่อนจะขายได้อีก เพราะฉะนั้น เรื่อง แอลกอฮอล์ นอกจากเป็นอย่างที่ท่านโทนี่พูดแล้ว ก็คืออย่าขวางกั้น creativity และถ้าเผื่อผมเป็นเจ้าสัวเอง ผมก็จะคิดอย่างนี้ ท่านโทนี่จะคิดออก ก่อนที่จะทำคราฟต์เบียร์ เพื่อพิสูจน์ในตลาด การลงทุน Research and Development และการเริ่มต้นครั้งแรก ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ใช้หัว Creative เท่าไหร่ ใช้ Knowledge เท่าไหร่ ที่จะทำ Unique Products ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย licensing ของแอลกอฮอล์ product อย่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ย มันมีสามระดับได้ท่านโทนี่ First license เขาเรียกว่า startup license Second license เป็น license ระดับ เอส เอ็ม อี Third license ก็คือ license ระดับขนาดใหญ่ก็ว่าไป และ ผมเชื่อว่าท่านโทนี่ อยากให้กระทรวงการคลัง ไม่ใช่ผู้ เก็บเงินเท่านั้นนะ แต่ เป็น partner กับประชาชน ที่จะ ส่งเสริมให้เกิด รายได้เพิ่ม ท่านจำได้ไหมไอ้เรื่องที่ถนนราชวัตรใกล้ๆที่ทำงานเก่าของท่านโทนี่เนี่ยนะ มันมีโรง โรงพิสูจน์ ไอ้เหล้าหมักเหล้ากันนะของกระทรวงการคลังอ่ะ อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงการคลัง ในบทบาทใหม่ ที่จะเกิดขึ้นในโลกใหม่ก็คือ กระทรวงการคลังคือผู้ช่วยส่งเสริม ผู้ช่วยส่งเสริมรายได้ใหม่ของประชาชน ในสิ่งเหล่านี้ครับเพราะฉะนั้นผมเป็นเจ้าสัวนะ ผมเซฟเงินประมาณ สองพัน กว่าล้าน ในการทำ research and development และผมใช้แค่ สองร้อย ล้าน take over ห้า new draft beer brand ซึ่งลงทุนในเด็กรุ่นใหม่
อือฮึ
หรือเป็น partner กันแบบหลุยส์วูตองก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้อย่าคิดอะไรแบบ ที่ท่านโทนี่บอกมติเดียวครับ เอาเท่านั้นก่อนผมอะ
<chuckles>
อืม ฟังแล้ว ก็คือทุกหน่วยงานต้องมีการปรับตัว
หงุดหงิดนะ ฟังแล้วหงุดหงิด ฮะ
อืม
ไม่นะผมผมคิดว่าอย่างนี้ครับอาจารย์ประสาทฮะคุณโทนี่ฮะผมคิดว่าไอ้การที่กฎหมายไอ้สุราที่ผ่านสภาแล้วไม่ผ่านเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของธุรกิจใหญ่หรือมันเป็นเรื่องการเมืองฮะเอาจริงๆคือเหมือนกับว่าเอ๊ะกลัวพรรคการเมืองฝ่ายค้านจะได้หน้าหรือเปล่าก็เลยต้องล่มลงไปอะไรเงี้ยโดยไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยผลประโยชน์ประชาชนเป็นยังไงไม่สนใจอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อาจารย์พันศักดิ์เชิญฮะ
ครับ
ขออนุญาตขออนุญาตนะ ผมจะบอกให้นะ กลุ่มบุคคลที่ดีใจที่สุด ที่กฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่าน คือกลุ่มบุคคล ที่จะต้องดูแล และดูแล ไลเซนส์ ความถูกต้องของโรงงาน นะฮะ บัดนี้ ชีวิตกลับไปเหมือนเดิม หาความสุขได้เหมือนเดิม เออเออเออ
อาจารย์ด่า
ไม่ใช่เจ้าสัว
การเลยครับ
อ๋อ
เจ้าสัวกลุ้มใจ
เออ
เพราะรายใหญ่ๆที่ทำสุราเถื่อน ยังมีสายสัมพันธ์อัน เอ่ออะไรอบอุ่น
อืม
กับองค์กรของรัฐบาลอยู่
อืม
ผมผมว่า
น่ากลัวจริง
<coughs> รายการนี้มีไม่ ไม่ธรรมชาติมีการล็อบบี้
ๆครับ
นะไม่ธรรมชาติ
อืมอืม
อืม อืม
คุณคุณคุณหมอฮะมันไม่ธรรมชาติยังไงฮะไหนลองขยายดิฮะคุณหมอ
เออถามคุณหมอ
คุณหมอรู้ดีเทลครับ
ไม่ แล้วก็อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังด้วยว่า เพราะเดี๋ยวย้อนกลับไปในยุค เอ่อ ยุคไทยรักไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูตัวเลขกันพอมีสุราชุมชนในการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตก็มีการเพิ่มสูงขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ แล้วทำไมอยู่ดีๆ คุณต้องมาล่มจดหมายแบบนี้ที่มันแบบที่คุณโทนี่หรือคุณหมอ เออ คุณอาจารย์พันศักดิ์พูดคือว่าการสร้างรายได้ใหม่ให้กับรัฐบาล เชิญคุณหมอครับ
ครับ คือจริงๆเราก็ไม่คิดว่าจะมีการล่มกันง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับเราไม่ได้คิดว่าจะมีรัฐประหารตอนปี สองพันห้าร้อยสี่ คือถ้าเรารู้ว่าเราเราทำนายอนาคตได้เนี่ยเราคงจะเตรียมการหลายอย่างดีกว่านี้แน่นอนฮะคือโอเคไม่ใช่เรื่องของการแค่ต้านรัฐประหารอย่างเดียว แต่หลายๆเรื่องเนี่ยเราจะทำให้มันเป็นเรื่องที่ยั่งยืนถ้าจะแก้ก็ต้องแก้กันยากมากๆตัวอย่างก็คือเรื่องไอ้สุราเสรีเนี่ยนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเราก็เพียงแค่ ไปอยู่ในระดับของแค่กฎกระทรวงเท่านั้นไม่ได้ทำเป็นพรบซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าแค่นี้มันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะทำให้เปิดโอกาสให้ประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยสามารถจะทำได้อยู่แล้ว นั้นตอนนั้นก็ไม่มีใครคิดนะครับเหมือนกับหลายๆเรื่องเหมือนกับเรื่องหวยบนดินก็แบบเดียวกันนะครับ ถ้าหากสมมติว่าตอนนั้นเราเดาว่าจะเกิดรัฐประหารแล้วก็จะมีการมาเล่นงานกันอย่างนี้นะครับ
อืม
เราแก้กฎหมายในสภาได้อยู่แล้วเรื่องพรบสลากกินแบ่งที่เข้ามาตีความว่าที่เราทำหวยบนดินเป็นสลากกินรวบอะไรประมาณนั้น นั้นก็แก้กฎหมายในสภาได้ นั้นต้องเรียนว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังรัฐประหารนะสิ่งที่เราเคยทำไว้ดีๆหลายสิ่งหลายอย่างที่เปิดโอกาสให้คนตัวเล็กตัวน้อยนะครับก็เลยล้มหายตายจากไปแต่มีตัวอย่างหนึ่งที่ล้มไม่ได้ก็คือไอ้เรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคเพราะตอนนั้นเราเป็นพรบสร้างพรบขึ้นมาพรบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าฉะนั้นงั้นจะมาล้มกันเนี่ยถึงเวลาจะต้องล้มกันในสภาคนที่จะมาอภิปรายแล้วก็มาโหวตล้มพรบฉบับนี้เนี่ยมันถึงทำได้ยากครับถ้าวันนี้เป็นแค่กฎกระทรวงในกระทรวงสาธารณสุขนะครับป่านนี้โดนล้มไปแล้วครับ
อืม อืม
งั้นผมท้าความนิดนึงตอนที่คุณโทนี่พูดเรื่อง harmony คือเรื่องตอนที่เราทำเรื่องสามสิบบาทก็แบบเดียวกันเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยเราทำเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วก็เราก็หาเสียงบอกว่าเราจะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้เพียงจ่ายแค่สามสิบบาท หลายหลายคนนะโดยเฉพาะ คุณหมอในกระทรวงสาธารณสุขหรือคนอื่นๆในวงการอื่นๆวงการยาวงการโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ทุกคนนึกเพียงแค่ว่า อ๋อรัฐบาลใจดีเดี๋ยวพอรัฐบาลมาทำหน้าที่บริหารประเทศก็เอาจะเงินมาเติมงบประมาณเดิมงบประมาณเดิมมีเท่าไหร่ก็จะเติมไปจ่ายแบบเหมือนกับแจกไปให้ประชาชนถ้ามารับการรักษาพยาบาลแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวรัฐบาลจะจ่ายแทนให้ประชาชนจ่ายแค่สามสิบบาทเท่านั้น อันนั้นเป็นความคิดเบื้องแรกนะฮะไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าแค่ให้ประชาชนมาใช้สามสิบบาทในการรักษาโรคแต่เราปฏิรูปงบประมาณครั้งใหญ่ทำให้มีการเปลี่ยนงบประมาณจากเดิมที่เป็นการขอแต่ละปีแต่ละปีตามโรงพยาบาลเป็นงบประมาณแบบรายหัวงั้นพอตอนหลังพอเขารู้ว่าโอ๊ยจะเป็นงบประมาณรายหัวตื่นตระหนกกันใหญ่เลยว่าโอ๊ยอันนี้มันไม่ใช่นโยบายประชานิยมแล้วนี่ไม่ใช่อยู่ๆจะมาแจกเงินกันแล้วนี่แล้วก็จะทำให้แบบเขาลำบากกันแน่ก็จะมีเสียงต่อต้านบ้างเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะเกิดผลกระทบแค่ไหนนั่นก็คือเรียนว่านโยบายหลายอย่างของไทยรักไทยเนี่ยไม่ได้คิดชั้นเดียวแน่คิดหลายชั้นคิดในการที่จะเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการพัฒนาประสิทธิภาพเชิงโครงสร้างด้วยและความตื่นตระหนกเนี่ยมันก็เทียบเคียงได้กับกรณีของแอลกอฮอล์แบบเดียวกันนะตอนเอ่อทำเรื่องเกี่ยวกับสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย
อืม อืม
วงการที่ตื่น กลัวกันมากๆก็คือวงการยาแล้วก็โรงพยาบาลเอกชน หลายแห่งมามามาคุยกับผมเลยบอกว่าอย่าเพิ่งทำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวกระทบกับโรงพยาบาลเอกชนแล้วเป็นไงครับวันนี้โรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้มีปัญหาเลยคือกลัวกันไปเองแล้วกลับเป็นการดีสิ่งที่ทำให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเริ่มแบบปรับปรุงตัวเองมีการพัฒนาคุณภาพหลายแห่งก็พยายามที่จะไปแบบให้บริการไปถึงผู้ป่วยในระดับโลกกลายเป็น medical hub ขึ้นมาได้โดยที่ก็เรียกว่าเป็นเป็นผลพลอยได้ตามมานั้นก็จะเช่นเดียวกับเรื่องแอลกอฮอล์ก็แบบเดียวกันนะคือผมคิดว่าคนที่กลัวว่าจะเกิดนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดหรอกอย่างที่อาจารย์พันศักดิ์ว่าคุณโทนี่ว่าครับ